สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภาพรธรรมขันธ์ หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพ Maesariang ขอสะท้อนความสำเร็จด้านผลการดำเนินงาน ตามบทบาทหน้าที่ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา วิทยาลัยการอาชีพ Maesariang ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา สำนักมาตรฐานการอาชีวศึกษาและวิชาชีพ ที่ทำให้เกิดศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาขึ้น ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ เป็นศูนย์ที่เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้ทดลองและลงมือปฏิบัติจริง ภายใต้การกำกับดูแลของครูที่ปรึกษาและผู้ที่เชี่ยวชาญ ที่ผ่านมาทางศูนย์บ่มเพาะของเราได้ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ภายใต้กิจกรรมที่เกิดขึ้น ได้แก่ การจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเขียนแผนธุรกิจ การให้ความรู้ด้านการเป็นผู้ประกอบการ การศึกษาดูงานการเป็นผู้ประกอบการ การส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาทำธุรกิจที่ตนเองสนใจ การนิเทศติดตาม การทำธุรกิจ ตลอดจนการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันในเวทีต่างๆ ทำให้นักเรียนนักศึกษามีความมั่นใจ กล้าคิด กล้าแสดงออก จากการเรียนรู้ทำให้นักเรียนนักศึกษานำมาปรับใช้และพัฒนาในการทำธุรกิจของตนเอง ทำให้นักเรียนนักศึกษา หลายคนสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเอง และเริ่มเห็นโอกาสที่ตนเองสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ และเมื่อจบการศึกษา นักเรียนนักศึกษาสามารถมีธุรกิจเป็นของตนเอง ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา เป็นศูนย์บ่มเพาะที่สร้างนักเรียนนักศึกษาทุกรุ่น ให้ก้าวสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างแท้จริง เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ สร้างโอกาส สร้างทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ ถึงแม้วิทยาลัยการอาชีพ Maesariang ของเราจะอยู่ห่างไกล แต่สัญญาว่าเรายังจะคงมุ่งมั่นพัฒนาต่อไป เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาก้าวสู่การเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ ที่มีคุณธรรม และสามารถแข่งขันในโลกธุรกิจปัจจุบันได้อย่างยั่งยืนตลอดไป สวัสดีค่ะ ได้ไหมลูกเอา